ยังไม่จบนะครับสำหรับเจ้า sport rider คันนี้ของบกนะครับผมมาเก็บงานเพิ่มเติมอีกนะครับ ซีลนะครับมันเป็นซีล เรียกว่าอะไรอ่ะเฟืองหน้านะครับซีลเฟืองหน้ามีน้ำมันคราบน้ำมันออกมาก็ต้องมาเก็บงานครับไม่งั้นวิ่งต่อไปก็คือ น้ำมันเฟืองหน้าก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเวลาเก็บงานเนี่ยอะไรที่มันมีคราบย้อยคราบเฟ้อเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคอะสำหรับผมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ มาเก็บงานต่อที่ที่เฮียต้าครับ
บกครับ ผมจะถอดมาเนาะมัน มีน้ำเข้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้อง ยกมาทั้งลูกดีกว่า แล้วมาล้างทำความสะอาดใหม่เนาะเพราะว่ามัน น้ำมันผสมไปแล้วนะครับน่าจะเกิดจากเราลงเราลุยนี่แหละครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการยกลงมานะครับยกมาผมจะไม่ถอดติ๊บล็อกนะผมจะยก เราทั้งเพลาแบบนี้ให้นะครับ เราถอด ครับเราถอดลูกหมากดีกว่าง่ายกว่า นะครับแล้วเดี๋ยวจัดการยกลงมาให้ครับผมเนี่ย เป็นน้ำนะครับสีน้ำผสมเลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ ผมถอดมาแล้วนะครับนี่ครับมันก็เป็นสนิมพวกนี้นะเดี๋ยวเนี่ยต้องขัดแล้วก็ เดี๋ยวเนี่ยต้องพ่นสีกับสนิมไปใหม่นะครับก็มีบางจุดแต่ว่าที่ที่เห็นแปลกคือตัวนี้ หมุนหมุนหมุนก็มีแตกอยู่หนึ่งจุดนะครับอันนี้นะครับถอดมาเนาะเศษไม่มีนะครับ ด้านในไม่มีเศษสั้นเลย นี่ครับก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะล้างให้ก่อนนะครับ อ่ะบอกครับผมเปลี่ยนสามอย่างเลยนะมีซีลตัวนี้นะครับสองข้างซ้ายขวาแล้วก็โอลิงนะครับโอลิงที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพวกเนี้ยก็ไล่ใส่กาวประเก็นใหม่หมดเนาะซีลตัวนี้จะอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับท่อนยาวแล้วก็ ฝั่งสั้น ฝั่งเพลาสั้นตัวนี้นะครับหนึ่งตัวส่วนพวกนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ยังใส่อยู่นะไม่ได้เป็นตามดหรือว่า มีอะไรนะครับ โอเค อัปเดตให้ประมาณนี้ก่อนครับผม
อ่ะขออนุญาตถ่ายช่างด้วยนะครับ อันนี้ ยังไงช่าง
น้ำมันผสมในน้ำมัน
นอช่างเอาไปใส่เหรอ
มันเป็น น้ำกาแฟ
น้ำนะครับอ่ามีน้ำมีน้ำเข้าในเฟืองหน้านะครับผม
น้ำเข้า แล้วนี่ที่เปลี่ยน
อ่าแล้วก็มีซีลซีลนี้ที่เปลี่ยนออกมาบี้อย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้งัดออกครับ
อ๋องัดออกนะครับ
ครับ
ซีลตัวนี้นี่มันมัน มันน่าจะเสื่อมมันทำให้
มันเสื่อม ยางมันเสื่อม
อ่ายางเสื่อมทำให้มันกั้นตัวน้ำมันเฟืองหน้าไม่ได้เนาะ
ครับ
และนี้น้ำมันเข้านะครับก็กลายเป็นเฟืองหน้า น้ำมันนี่ เป็นสีนมนี่คือเละเทะไปหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะส่งผลต่อเฟืองหน้า พัง เอ่อพวกงานซีลนะครับเนี่ยครับพวกนี้เฟืองหน้าเนี่ยนะครับ หรือพวกซีลเพลาหน้าเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่บอกตรงๆว่าเจอทุกคันนะจะช้าจะเร็ว น้ำเนี่ยนะครับถ้าเลี่ยงได้เนี่ยเลี่ยงอันนี้นี่คนละเรื่องกันนะไอซีลตัวนี้มันคือทำให้น้ำมันเฟืองหน้าเนี่ยย้อยออกมานะครับส่วนไอ้เฟืองหน้าเนี่ยนะครับที่น้ำมันไปเข้าไปผสมเนี่ยมันทำให้น้ำมันเนี่ย สูญเสีย ค่าความหนืดไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปทำลายเฟืองหน้า นะครับ น้ำถ้าเลี่ยงได้ผมพูดตรงๆเลยครับเลี่ยงดีกว่านะครับเลี่ยงดีกว่าจำเป็นเฉพาะ ขับลุยน้ำ ก็พอนะครับเดี๋ยวนี้พอเราเล่นรถเก็บรถเก็บอะไรต่างๆเจอน้ำนี่บอกตรง เหนื่อยใจเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือเก็บงาน overhaul เครื่องไปเรียบร้อยก็อู่เฮียต้า นะครับ overhaul ชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตัว เฟืองหน้าลืมนะครับในเรื่องของเฟืองหน้านี่ลืม นะครับกับเฟืองท้าย ลืมเช็คน้ำมันนะครับแล้วพอเช็คมาก็ตัวนี้เลยนะครับน้ำมันเละแล้วก็พอไปวิ่งวิ่งมาซีล ซีลมันก็รั่วก็เลยต้องมาเก็บงานเพิ่มคราวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอน้ำนี่ก็ยังขยาดขยาดเดี๋ยวนี้พูดตรงๆเลยนะครับน้ำมันเฟืองหน้าเนี่ยน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยผมเองพยายามเล่นของราคาไม่แพง ถ้ารู้ว่าจะลุยน้ำนะ บางครั้งทริปเดียวต้องเอารถมาเช็คละ นะครับนะอย่างแม่น้ำร้อยสายเนี่ยนะลุยลุยข้ามไปเนี่ยพอลุยข้ามไปนี่ปุ๊บถ้าน้ำเกินในพวกครึ่งล้อเนี่ยมันมีสิทธิ์ซึมเข้าไปพอซึมเข้าไปแล้วเราไม่รู้ไง นะฮะวิธีการท่านต้องมีสลิงสลิงดูดผมมีเรียบร้อยแล้วอีกหน่อยก็จะ ดูเรื่องสลิงดูดนะครับจบทริปหนึ่งก็ต้อง พอผ่านไปสักระยะหนึ่งก็ต้องเอาสลิงมาดูดนะ บางคนบอกสลิงดูดอะไรก็ดูดน้ำมันที่เฟืองหน้านะครับแล้วก็เฟืองท้ายมาดูนะครับว่า มันมี สีอะไรนะครับมีคราบน้ำคราบอะไรเข้าไปปนหรือเปล่า อาเฮียต้าครับ
ครับผม
ที่มันมีคราบเขาเรียกว่าคราบอะไรน้ำมันเฟืองหน้าย้อย
ใช่น้ำมันเฟืองหน้าย้อยครับ
นะครับมันเกิดจากอะไรครับ
ก็เนี่ยครับเป็นซีลนะครับซีลมันมันเสื่อมสภาพเนาะ
อ่า ครับ
มันเสื่อมสภาพน้ำมันเฟืองท้ายมันก็ leak ออกมาตรงนี้ได้ระหว่าง
อ่า
ตรง
น้ำมันอ่าเฟืองอ่าจะเรียกเฟืองท้ายเฟืองหน้าแต่อยู่ล้อหน้าเนาะอ่าอยู่ตรงเนี้ยมันพูดง่ายไอ้พระไอ้ตรงเนี้ยยางตรงเนี้ยมันจะกั้นน้ำมันเฟืองกับไม่ให้มันออกมาแต่คราวนี้มันเสื่อม
เฟืองหน้า ใช่อยู่แล้วหน้า ใช่ครับการน้ำมันเฟืองกับตัวตัวหน้าแปลนที่ยึดเพลาขับ
อืม มันเสื่อมก็เลยมันก็เลยซึม
ใช่มันซึม
น้ำมันเฟืองหน้าก็ค่อยๆหาย
ใช่ค่อยๆหาย
ค่อยๆหายมันอยู่ตรงไหนอะตรงนี้
ใช่ครับ อยู่ตรงนี่เลยครับลูกนี้เนี่ยเนี่ย
อ่า อ๋อครับครับไม่ได้เกี่ยวกับการแช่น้ำเนาะ
ไม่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 เกี่ยวครับ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยตามอันนี้น่าจะเขาเรียกว่านะตามตามอายุ
พอมันเสื่อมเดี๋ยวน้ำมันเฟืองหน้ามันมีน้ำเข้าด้วย
ใช่
แล้วมันเข้าตรงไหน
มันมันเข้า
มันก็ต้องเข้าตรงเนี้ย
มันเข้าตรงเนี้ยเลย
อ๋อก็เพราะมันเสื่อม
<laughs> มันเสื่อมใช่ครับ
อ่ามันเสื่อมไอ้คันนี้บกเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูมันนาน นะอ่ะ
มันเสื่อมแล้วก็ค่อยๆเข้าทีละนิดนะครับ
ไปแม่น้ำร้อยสายไปนู่นไปนี่ก็
ใช่เนี่ยครับนี่นี่นี่สภาพมันวินี้อยู่
อืม อ่า
อันนี้อันนี้ถ่ายจากน้ำมันเฟืองหน้ามา
โอ้โห นี่ระดับ ระดับ มันเป็นนี่เลยนะ อย่างนี้เราก็ต้องพูดง่ายๆน้ำมันเฟืองหน้านี่ขึ้นอยู่กับตัวนี้เลย แล้วพวกนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเสื่อม
ใช่ซีน อ่าถ้าอย่างเนี้ยมันเห็นชัดเนาะมันมันก็ค่อยๆซึมออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
พวกยางอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ค่อยซึมเนี้ยเราก็มองไม่ออกเหมือนกันว่ามันเสื่อม
ครับ โอ้มันก็ฝังแล้วบางทีมันก็ทำลายเฟืองหน้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เท่ากับเฟืองหน้าผมมีปัญหาเรื่อง ดอก ดอกจอกหรือใบสีใบสี
ใบสีใบสีครับ
ใบสีบิ่นไปหนึ่ง
ใช่ใบสีบินหนึ่ง
พอพอถูไถใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
เพราะว่ามันน่าจะ มันก็บิ่นไว้อยู่ของมันอย่างนั้นอ่ะ
อ่าอ่าแต่ก็เจอเศษแล้วใช่ไหม
พอระยะเขียวแหละเศษนี่ครับมี
อ่าโอเคถ้าเจอแล้วก็สบายใจแล้ว
ตอนแรกหาไม่เจอเพราะว่าเดี๋ยวถอดถอดออกมาล้างก็เลยเออนี่มีเศษละ
นะครับ อ่าฟันหัก เนี่ย อ่าเขี้ยวเขี้ยวหักไปหนึ่งเขี้ยวนะครับตรงนี้นะเฮ้ยส่งไปปากีสถานซ่อมได้ปากีสถานก็เห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวเจออาวังซ่อม
นะปากีสถานนะปากีสถานมันเอาอะไรจิ้มเข้าไปแล้วมันก็มาพอกพอกพอกแล้วมันก็เจีย ผมเห็นดูคลิปปากีสถานอยู่ <laughs> อ่ะโอเคคราวนี้ก็จบเรื่องงานของเก็บเรื่องซีล
ซีน
เฟืองหน้านะครับ
นะครับ
สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด